สาม เรื่องสำคัญเมื่อทำสัญญาประกันภัยสุขภาพนะคะ อันแรกเลยก็คือใบคำขอเอาประกัน เราจะต้องกรอกข้อมูลนะคะของเรานะคะในคำขอเอาประกันภัยอะค่ะ ให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดเลยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการบอกล้าง หรือไม่ต่ออายุสัญญาประกันสุขภาพได้ค่ะ สอง เอกสารและหลักฐานนะคะ ผู้เอาประกันจะต้องตรวจสอบเอกสารหลักฐานที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินชั่วคราว เอกสารประกอบการเสนอขายนะคะ หลังจากที่มีการทำสัญญาประกันภัยสุขภาพ และมีการชำระเบี้ยประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ว่ามีข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนหรือไม่นะคะ ชื่อเราไหม ยอดเงินถูกต้องไหม ในใบเสร็จรับเงินชั่วคราวให้กับเราหรือไม่นั่นเองค่ะ สาม รายละเอียดของสัญญาประกันภัยสุขภาพ ผู้เอาประกันต้องตรวจสอบรายละเอียดของสัญญาประกันภัยสุขภาพ ว่ามีผลประโยชน์ ความคุ้มครองครบถ้วน ถูกต้องตามที่ต้องการหรือไม่ หากมีข้อสงสัยนะคะ ควรสอบถามจากตัวแทนที่นำเสนอขายให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ติดข้อสงสัยเมื่อเราเข้าไปใช้บริการนั่นเองค่ะ